เวลาที่นะคะเราขอพรเทวดานะคะหรือองค์ปู่องค์ย่าองค์พญานาคนะคะแล้วเราได้ทรัพย์ได้โชคได้ลาภมานะคะสิ่งสำคัญมากๆเลยนะคะที่เราจะต้องทำนั่นก็คือการรักษาสัจจะนะคะ ข้อหนึ่งรักษาสัจจะในการที่จะมีระเบียบวินัยมีวินัยมีขอบเขตในการเสี่ยงโชคจะไม่แบบโอ้โห แบบเหมือนกับยิ่งได้ยิ่งอยากได้เข้าไปอีกก็ทุ่มงวดต่อไปแบบบ้าคลั่งอะไรเงี้ยเนี่ยถ้าถ้าฟีลประมาณเนี้ยนะคะพ่อปู่แม่ย่าจะไม่สนับสนุนนะคะเพราะจริงๆท่านไม่ได้อยากให้เราคือตรงอบายมุขเนี่ยมันเป็นเรื่องของปากทางแห่งความเสื่อมความเสี่ยงมันก็คือเสื่อมนะคะเสื่อมจากความที่มันมันมันเสี่ยงที่จะมีจิตเศร้าหมองได้เวลาผิดหวังและคนส่วนใหญ่แล้วจะผิดหวังนะคะเนี่ยตรงเนี้ยมันแบบก้ำก้ำกึ่งกึ่งนะคะแต่ท่านก็ เข้าใจนะคะว่าพวกเราอะนะคะคนส่วนมากอะมันเงินทองมันไม่ค่อยคล่องอะนะคะมันก็ถ้า เหมือนกับให้โอกาสตัวเองในการเสี่ยงโชคไว้นะคะมันก็อาจจะมีบุญกุศลเก่าและบุญกุศลใหม่บวกกันรวมกับเอ่อความช่วยเหลือที่ท่านท่านพยายามจะช่วยอะไรเงี้ยก็อาจจะดลบันดาลนะคะบุญญาฤทธิ์ธรรมะจัดสรรให้ให้ถูกรางวัลอะไรเงี้ยมันก็อ่ะ อ่าแต่อ่ามันเอ่อมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะแต่เราต้องมีระเบียบวินัยนะคะแล้วประการที่สองนะคะสัจจะข้อที่สองนะคะคือเราจะต้องทำบุญนะคะทำบุญเพื่ออุทิศให้กับนะคะเทวดาประจำองค์หรือนะคะอ่ะอุทิศให้สรรพสัตว์หรืออะไรต่างๆนานาก็ได้นะคะต้องทำตรงเนี้ยต้องต่อบุญนะคะต้องต่อบุญนะคะ การเอาเงินตรงนี้ไปทำบุญเนี่ยสำคัญมากนะคะแล้วก็ อย่างหนึ่งเลยนะคะที่ขาดไม่ได้คือทำบุญกับพระในบ้านก่อนนะคะพี่มิ้นท์น่ะถ้าเกิดถูกรางวัลมาก็จะให้คุณพ่อคุณแม่นะคะแล้วก็พี่มิ้นท์มีพี่สาวสามคนอย่างเงี้ยนะคะก็จะให้เพราะว่า พี่เราก็เมตตาเลี้ยงดูเรามาอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เป็นกัลยาณมิตรที่ดีกับเรานะคะรวมถึงน้องชายอะไรอย่างเงี้ยที่เขาช่วยงานเราลูกชายที่เขาช่วยงานเราอย่างเงี้ยก็จะให้คนในบ้านเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่คนในบ้านก่อนนะคะแล้วจากนั้นก็เราก็ค่อย step ต่อไปเราก็ค่อยไปทำบุญกับพระนอกบ้านหรือทำบุญกับทำบุญนอกบ้านนะคะเนี่ยตรงเนี้ยก็คือเป็น step ที่พี่มิ้นจะวางไว้ของตัวเองนะคะอ่านะคะเนี่ยตรงเนี้ยนะคะสองสัจจะเนี่ยนะคะสำคัญมากๆนะคะสำคัญมากๆที่มันจะสร้างทางให้เรามีโอกาสได้ถูกอีกแต่ว่าตรงเนี้ยพี่มิ้นย้ำเนาะ อย่าไปหวังกับทางเนี้ยมากเกินไปนะคะ แต่พี่มินรู้นะว่าหลายคนเนี่ยก็ไม่ใช่ว่ามาหวังแบบเอายึดตรงนี้เป็นอาชีพนะคะก็มีอาชีพเหมือนกันแต่ว่าเอาตรงเนี้ยไว้เป็นแบบเหมือนกับ ยังไงอะถ้าถ้ามันเผื่อให้มันมีโอกาสอะถ้าเผื่อว่ามันจะมีโอกาสอะไรแบบเนี้ยก็คือให้โอกาสกับตนเองนะคะเผื่อมันมีโชคลาภมาทางนี้บ้างพี่มินก็เข้าใจนะคะเข้าใจเพราะตัวเองก็ยังทำเลยนะคะคือเหมือนกับให้โอกาสตัวเองไว้เผื่อมันมีโชคลาภมาทางนี้แต่ก็ต้องมีระเบียบวินัยตรงเนี้ยสัจจะตรงเนี้ยนะคะพ่อปู่แม่ย่ามองเราอยู่เทวดาฟ้าดินมองเราอยู่นะคะท่าน จะเกื้อกูลผู้ที่มี สัจจะนะคะท่านจะช่วยเหลือผู้ที่พยายามควบคุมดูแลนะคะไม่ให้ตัวเองแบบเหมือนกับ ยังไงอะเสี่ยงล้ำข้ามเขตไปจิตที่เป็นอบายมุขอบายภูมิมากเกินไปนะคะก็คือแบบโลภมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะท่านอยากจะสนับสนุนให้เรามีกุศลกันมากกว่านะคะท่านให้โชคลาภเราก็หวังว่าจะให้เราเนี่ยไม่เครียดจะได้แบบเออปฏิบัตินะมีเวลาสวดมนต์ปฏิบัติธรรม สร้างบุญสร้างกุศลเกื้อกูลพระพุทธศาสนาเยอะๆอะไรแบบเนี้ยนะคะดังนั้นขอบารมีพ่อปู่แม่ย่าเนาะขอให้ทุกท่านได้มีโชคมีลาภนะคะค้าขายอยู่ก็ขอให้สำเร็จสมหวังติดต่อเจรจานะคะ ทำธุรกิจใดๆอยู่ก็ขอให้ราบรื่นนะคะอย่ามีอุปสรรคใดๆเลยนะคะรวมถึงสุขภาพร่างกายด้วยเนาะนะคะขอให้ทุกท่านมี เวลานะคะที่จะดูแลร่างกายของตนเองให้มีสุขภาพกายใจที่ดีนะคะแล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนในครอบครัวด้วยนะคะสาธุสาธุสาธุค่ะ